สวัสดีครับ So guten Tag. วันนี้ Heute ist Samstag. Ich bin jetzt zu Hause. วันนี้ครูอยู่บ้านนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วทีนี้เอาเดี๋ยวรอก่อนยังไม่มีคนเข้ามาเลย สวัสดีครับ ใครเข้ามาแล้วโบกมือทักทายได้นะครับหนึ่งคน So guten Tag. สวัสดีครับสามคนละ Drei Personen. เดี๋ยวรอถึงกี่คนดี เดี๋ยวจะได้มีอะไรเล่นนิดหน่อยวันนี้ สวัสดีครับ Guten Tag. ไหนอ้าวพี่น้ำสวัสดีครับ <laughs> วันนี้มาอยู่ในสวนหลังบ้านเลย เพราะว่า ich bin allein zu Hause อยู่บ้านคนเดียว ลูกไปนครสวรรค์กับแฟนครับ อยู่บ้านคนเดียวเลย Ich bin ganz allein zu Hause. 8คนละ วันนี้ ใครอ่านโพสต์ไหมครับ ที่ครูปักเอาไว้ พอดี เดี๋ยวสัก10คนก่อน เดี๋ยวค่อยเริ่มพูดเนาะอ่ะสวัสดีครับ Guten Morgen อนันตราสำราญ Wie geht es dir? พี่น้ำครับ Wie geht es dir? Geht's dir gut? ทักทายกันได้นะครับ เงาเงาอยู่บ้านไม่มีอะไรทำพันธรีพัลเซอร์ สวัสดีค่ะ โอ้ เยอะเลยโอ้ดีใจจังเลย นึกว่าจะมีสัก5คนนะเนี่ย <laughs> อ่ะ ได้12คนแล้ว งั้นไม่รออะไรละ เริ่มเลยเนาะ ก็คือเนื่องจากว่าเดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์ของพี่น้ำก่อนนะครับ คุณจูนศรีหพลบอกว่า Guten Morgen. In Thailand es ist น่าจะประมาณเที่ยงๆเลยนะครูยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย Guten Tag, Guten Tag ครับ พี่น้ำบอกว่า Guten Morgen aus Salzgitter. Wie geht es dir? Vielen Dank. ขอบคุณมากครับ Mir geht es sehr gut, aber ich bin jetzt ganz allein zu Hause. Also ให้คุณพูด Deutsch หรือพูดไทยดีครับ เอาไงดี <laughs> Ich bin im Garten bei mir zu Hause in einem sehr kleinen Garten hinter dem Haus นะออกจากบ้านประตูหลังมาเนี่ยอันนี้ใบนี้มันบังไหมเนี่ยต้นนี้ต้น Bird Paradise นะ Auf Deutsch อย่าถามนะ ยังไม่ทราบว่าเรียกว่าอะไร <laughs> เห็นดอกมันหรือเปล่า ดอกสีแดงๆร้อนจังเลยวันนี้ อากาศร้อนมาก Es ist sehr heiß. 18 Personen เริ่มได้หรือยัง Sollen wir damit anfangen? ที่ครูโพสเอาไว้ ที่ครูโพสเอาไว้เนาะไม่มีใครพิมพ์อะไรมาแล้วนะ งั้นคุณเริ่ม ที่ครูโพสเอาไว้Deutsch โอเค Deutsch sprechen นะ Ich sollte Deutsch sprechen. Ja, guten Morgen, alles klar. มีคนบอกให้ครูพูดภาษาเยอรมันดีกว่า ได้เลย Also แต่ครูจะแปลภาษาไทยไปให้ด้วยนะ Guten Tag สวัสดีครับ โอ้ สวัสดีครับทุกคนเลย สวัสดีสวัสดีอีกครั้งหนึ่งอย่างเป็นทางการแบบคนไทยนะครับ เนื่องจากมากันเยอะแล้ว วันนี้ก็คือว่า also ลืมไป Heute Also heute habe ich viele, viele Bananen von meiner Mutter aus Surat Thani, okay? Von Südthailand, Surat Thani, zugeschickt bekommen. Also ich habe viele, viele Bananen bekommen. ก็คือครูเนี่ย ได้รับกล้วยนะ เป็นกล้วยใส่กล่องมา per Post ก็คือส่งไปรษณีย์มา Wer hat mir zugeschickt? ใครส่งมาให้ครู Die Antwort ist meine Mutter, meine Mama, meine liebevolle Mutter. แม่ครูเนาะแม่ครู เนื่องจากว่า sie hat viele Bananen Bäumen มีต้นกล้วยปลูกกล้วยเอาไว้ประมาณนี้แหละ ก็คือไม่ได้เยอะมากนะ แต่ก็คือมีว่างๆก็คือไปตัดมาอย่างเงี้ย Und sie hat mir viele Bananen per Post geschickt und heute kam es. วันนี้ก็มาถึงแล้ว แล้วครูก็ได้รับทีนี้ครูก็มีความคิดว่าอยากจะรู้ว่ากล้วยหนึ่งหวีเนี่ยกล้วยหนึ่งหวีนะครูยังไม่บอกนะ Auf Deutsch wie kann man das sagen? ใครทราบบ้างเอ่ย กล้วยหนึ่งหวีเรียกว่าอะไร ตอนแรกครูก็ไม่รู้นะ ครูต้องใช้ตัวช่วย ครูเข้าไปดูเช็คนั่นเช็คนี่หลาย ๆ อย่าง Also spontan kann ich auch nicht sagen กล้วยหนึ่งหวี แต่ว่าแล้วครูสามารถพูดได้ว่ากล้วยกี่ลูกถูกไหม สมมติกล้วย10ลูกครูก็พูด zehn Bananen เนี่ยอันนี้สามารถพูดได้ Das kann man sagen auf Deutsch เอาตัวรอดไปก่อนได้ แต่เนื่องจากเราเป็นคนไทยเรามีคำว่าหวี ก็เลย Ich möchte gern ausdrücken อยากจะพูดสื่อสารให้ได้ว่าหนึ่งหวีมันคืออะไรประมาณนี้ เพราะเวลาเราตัดกล้วยถูกไหมเป็นเครือ แล้วก็ตัดตัดตัดมาได้เป็นหวีหวีหวีอย่างเงี้ย ก็เลยอยากจะรู้ว่ากล้วยหนึ่งหวีคืออะไร พยายามหาอยู่พักหนึ่งได้คำว่าหวีจริงๆนะ คือหวีที่เป็นหวีผม <laughs> ซึ่งมันไม่ใช่นะ ถ้าเกิดใครหาเหมือนครูเนี่ยอย่าเอามาใช้นะคำนั้น so ใบ้ให้นิดหนึ่งก็คือกล้วยหนึ่งหวี ภาษาอังกฤษคือ bundle bundle หรือภาษาอังกฤษบางคนใช้คำว่ามือคำว่า hand a hand of bananas หรือบางคนก็ใช้ a bundle of banana นี่คือภาษาอังกฤษนะ แต่ที่ถามคือ auf Deutsch wie kann man das auf Deutsch sagen? Guten Tag สวัสดีครับพี่แพท ว้าว เยอะเลย 28 Personen เออสนุกจังเลยวันนี้ คลายเหงาไปได้เยอะ So das hier อ่ะครูตัดมาให้เรียบร้อย So อันนี้นะครับก็เรียกว่า auf Thailändisch man sagt หนึ่งหวีโอเคหนึ่งหวี Bananen einหวี Bananen หวีไม่รู้der die das เนาะเพราะเป็นคำไทยนะเรียกว่า ein แล้วกัน Schau mal so Bananen kam ว่าแล้วพี่น้ำ <laughs> หวี kam คือหวี so ไหนลองถามแฟนข้างๆสิ สมมติถ้าแฟนอยู่ว่า wie kann man das auf Deutsch sagen? กูอยากจะรู้เหมือนกันว่าคำตอบเดียวกันไหมกูนั่งหาข้อมูลอยู่ ก็เลยได้มาเออคำนี้มันน่าจะสื่อสารได้ แล้วครูเช็คอีกทีหนึ่งว่า เพราะตอนแรกครูไม่รู้จริงๆว่าจะเรียกว่าอะไรหนึ่งหวี ไปเช็ควิธีให้เช็คนะ สมมติถ้าเราได้คำนั้นเสร็จแล้วเราไม่มั่นใจว่ามันใช่หรือไม่ใช่ ให้เราพิมพ์ลงไปเป็น Google ก็ได้search หาแล้วก็กดที่รูปภาพ ถ้าได้รูปตามที่เราต้องการแสดงว่าใช้ได้ ใช้ได้นะ ใช้ได้ แล้วก็เช็คดูเยอะๆ ถ้าได้ขึ้นมารูปเดียวนี่ก็อย่าเพิ่งมั่นใจนะ อย่าเพิ่งมั่นใจ Das kann man auch noch nicht damit sicher sein นะ อย่าเพิ่งมั่นใจ Aber wenn ถ้าเกิด viele viele Bilder von dem Ergebnis, von der Suchergebnis ตอนที่เราหาแล้วได้คำตอบมา มีภาพหลาย ๆ ภาพ ก็แสดงว่าคำนั้นใช้ได้แล้ว ใช้สื่อสารได้ โอเค Bananenstaude ได้ครับ Staude Staude ครูก็ได้มาเหมือนกัน น่าจะแปลว่าเครือนะ เครือ so แต่คำนี้คล้าย ๆ กับคำว่า bundle ภาษาอังกฤษที่อยากจะมาสื่อสารแทนแทนแทนได้ไหมรอก่อน รอก่อน ระหว่างนี้กูถามก่อนนะ Wie viele Bananen habe ich hier นะ Wie viele Bananen ไหนใครนับได้บ้าง Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, 10, 11, 12, 13, 14 โอ้โห ดกมาก 14 ลูก 14 Bananen sind zusammen in einem พี่นาพิมพ์มาแล้ว 14 สุดาบอก 14 ก็สบายสิก็ครูเป็นคนนับอ่ะ เราแค่พิมพ์เองอ่ะ เอามีคนพิมพ์มา 13 งั้นนับใหม่ นับใหม่ไม่เอกฉันท์ Also in meiner Hand habe ich hier wie viele Bananen? Wie viele Bananen habe ich hier in meiner Hand? 13 หรือ 14 Sollen wir noch einmal zählen? เดี๋ยวกูให้ดูทางนี้นะ จะได้นับง่ายๆ So eins von unten, okay? Von unten nach oben จากล่างขึ้นบน eins, zwei, drei, vier, fünf อันนี้อันเดียวนะ ไม่ใช่แฝดนะ fünf, sechs, sieben, acht, neun, 10, 11, 12, 13 und 14 แสดงว่ามี 14 โอเค ใครตอบ 14 ถูกต้อง 14 โอเค 14 Bananen นั่นคือ richtige Antwort. Das ist eine richtige Antwort. แต่ว่าสิ่งที่กูต้องการที่กูถามก็คือว่ากล้วยหนึ่งหวีคืออะไร ไม่ใช่คามนะ คามคือหวีเอาไว้หวีผม Also wer weiß หรือให้เวลา search หาก็ได้ โอ้ได้แมลงสาบมาตัวหนึ่งตัวเล็ก <laughs> ต้องเป่า เล็ก ไม่เป็นไร อยู่ร่วมกันได้ ไปละ Also กล้วยหนึ่งหวี auf Deutsch wie kann man das sagen? 14 โอ้ vielen Dank มีคนขยันพิมพ์มาด้วย 14 V I E R Z E H N 14 richtig คุณจูนเสียพลกล้วยหนึ่งหวีกล้วยหนึ่งหวี <laughs> กล้วยหนึ่งหวีก็เอามาเล่นได้เนาะแหมอาจารย์กำธรไม่ลงทุนเลย Also ตอบไปยัง bundle ภาษาอังกฤษคือ bundle B U N D L E คล้ายๆกันมากเลยกับภาษา Deutsch eine Strauß พี่แพทบอกว่า ein Strauß Bananen Strauß ส่วนใหญ่จะใช้กับ Blumenstrauß แปลว่าอะไร Blumenstrauß เขาเรียกอะไร ช่อดอกไม้หนึ่งช่อประมาณนั้น เวลาเราไปซื้อดอกไม้แล้วก็สมมติเอากุหลาบ5ดอกแล้วให้ที่ร้านเขาห่อให้อย่างเงี้ยเรียกว่า ein Strauß Blumen หรือว่า Blumenstrauß เป็นช่อแมลงสาบเรียกว่าอะไรในภาษา Deutsch รู้จักแต่ภาษาสเปนนะสิ นึกออกภาษาสเปนมาก่อนคือ cucaracha คือจำได้ cucaracha cuca คือครัว ราชา มันฟังดูเหมือนราชาดิ เพื่อนสอนสมัยนั้น รู้สึกน่าจะเป็น Küchenschabe ไหม Schabe หรือ Scheibe ประมาณนี้ Ich muss nachgucken นะกูจำไม่ได้จริงๆ แต่ประมาณนี้เกี่ยวกับคำว่าครัวอะไรประมาณนี้ แต่สเปนเรียกว่า cucaracha ตลกดีนะแมลงสาบคือ cucaracha Banquet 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 นี่มันภาษาฝรั่งเศสนะ ประมาณนั้น มีคนตอบมาแล้ว Ein Bündel sehr gut ทีระอะไรเนี่ย คุณอะไรนะ คุณตรีนรพัฒน์ตรีนรพัฒน์นะใช่ไหมถ้าครูอ่านผิดขออภัยนะครับ Es tut mir sehr leid, weil ich falsch den Namen falsch gesprochen habe นะ ขอโทษด้วย ไม่เคยเห็นแมลงสาบในเยอรมัน มีในร้านอาหารมี ในร้านอาหารมีมันตัวเล็กๆสีดำก็มีสีขาวก็มีมีนะ ในประเทศเยอรมันก็มีแต่มันคือแบบไม่ได้มีเยอะมากประมาณนั้น Also แล้วหน้าหนาวมันก็คงตายกูคิดว่า แต่จริงๆแมลงสาบมันน่าจะรอดชีวิตได้ในที่ที่แบบเขาเรียกว่าอะไรชื้นๆ ไม่มีแดดมันก็อยู่ได้ Also คำตอบก็คือ Bündel นะครับ แล้วก็คำนี้มี Umlaut ด้วยครูก็เลยอยากจะเอามาสอนพวกเรานะครับ เอามาแชร์มากกว่าไม่ได้มาสอนหรอกเพราะจริงๆครูก็ไม่รู้ครูต้องหา im Internet. Ich muss jetzt wegfahren zum Impfung zur Impfung นะ ก่อนจะไปนะ แก้นิดนึง Impfung ลงท้ายด้วย ung เป็นเพศหญิง เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เป็นเพศหญิงไม่ว่าจะเป็นสถานที่หรือว่าคำนามเราจะใช้คำว่า zur นะ Ich fahre zur Bank, ich fahre zur Post, ich fahre zur Schule ไปฉีดวัคซีนนะครับ เนื่องจากว่า die Impfung เป็นเพศ die เราก็ต้องใช้ zur ครับ คุณสุดา เห็นไหมก่อนไปได้ไป 1 เม็ด So ได้แล้วพี่แพท พี่แพทบิงโกครับบิงโกแล้วคือคำตอบคือ ein Bündel Bananen Bundel Bündel นะเป็นเพศ das นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่ากล้วย 1 หวีเนี่ยมี 14 ลูกใช่ไหม อย่างตอนนี้เลย dieses Beispiel ครูก็จะพูดว่า dieses Bündel Bananen hat 14 Bananen หรือว่า dieses Bündel dieses คืออันนี้เนาะ dieses Bündel hat 14 Bananen. Das ist eine richtige Antwort. So เห็นมีแต่หนู ร้านนั้นโดนปิดเลยใช่ใช่ในแชร์เรื่องร้านอาหารเรื่องไอติมนะ Ich war einmal in Frankreich in Straßburg zusammen mit meiner Freundin. ครูไปฝรั่งเศสเมื่อหลายปีมาแล้ว ทีนี้ wir waren im Eisladen oder Eisdiele ไปกินไอติมกันอ่ะฮะไปกินไอติมกัน แล้วทีนี้กินกันใกล้จะเสร็จแล้วแหละ Wir waren zu viert นะประมาณ 4 คน นั่งกัน 4 คน Und wir haben Eis bestellt, jeder bekam ein Eis. Und beim Essen haben wir ein เขาเรียกอะไรรา auf Deutsch เห็นราสีขาวๆอ่ะเออในไอติมก็คุยกันเฉยๆไม่ได้จะไปเคลมหรือว่า beschwerden อะไรนะ แต่พอดีคนเสิร์ฟอ่ะคนเสิร์ฟอ่ะ und dann kam zu uns ein อะไรนะ ein คนเสิร์ฟ auf Deutsch ein Waiter ภาษาอังกฤษคือ le garçon มี garçon มาหาเรานะ auf Deutsch เรียกว่าอะไร นั่นแหละเอาว่าคนเสิร์ฟเข้ามาแล้วก็ถามว่าเราคุยอะไรกันแล้วเราก็ยังไม่บอกตอนแรก Wir haben uns nicht verraten, worüber wir gerade gesprochen hatten. เขาก็บอกว่าเหมือนจะคุยเรื่องว่ามีอะไรอยู่ในไอติมหรือเปล่า เราก็บอกว่าอ๋อไม่เป็นไรหรอกมันมีราสีขาวเราเขี่ยออกนิดดิ้งก็ได้คือมันไม่ได้เยอะมากปรากฏว่าเขาแบบว่าเป็นเรื่องเป็นราวก็คือเขาแบบว่าเข้ามาขอโทษ แล้วก็เขาบอกว่าขอโทษมากๆเลย แล้วก็เขาบอกไอ้ที่เรากินกันสี่คนเนี่ยนะจริงๆอ่ะเจอแค่ถ้วยเดียว เพราะเราก็กินกันสี่รสถูกไหมมันมีแค่รสเดียวเขาก็ไม่คิดตังค์สักคนเลย แปลกมาก อันนี้คือเป็นความแบบความรับผิดชอบนะschöne Verantwortung เขามี Verantwortung นะครับ im Laden im Eisladen เขาบอกให้เรากินฟรี ให้ไปสั่งอย่างอื่นแล้วก็กินฟรีด้วย แล้วไอ้ที่กินมาแล้วเนี่ยก็คือไม่คิดตังค์สุดยอดเนาะ Das war in Frankreich ฟรีเลยใช่ gratis. In dem Tag haben wir dann Eis gratis bekommen. ไม่ต้องจ่ายตังค์เลย Ohne zu bezahlen. Wir mussten nichts für Eis bezahlen. คุณครูแจกกล้วย ใครเขียนคุณครูแจกกล้วยไม่ได้แจกกินเองนะ Dieses Bündel hat 14 นะครับ 14 Bananen 14 ครับ nicht 15 ฮะแค่ 14 เท่านั้น 14 Bananen. Alles klar? So เห็นไหมแล้วแม่ครูส่งมาตั้ง 6 หวี 6 หวีWas kann man damit machen? เอาไปทำอะไรได้บ้าง ถ้ากินอย่างเดียวเนี่ยน่าจะไม่หมด ลูกหนึ่งกูเอาไปให้นกกินหน้าบ้านแล้ว ไม่รู้มากินหรือเปล่า ที่บ้านผมฝนก็กำลังตกหนัก อันนี้ไม่ได้ตกนะ อันนี้รดน้ำต้นไม้ Es ist sehr heiß hier in สมุทรปราการ ครู ich wohne an der Grenze สมุทรปราการ und Bangkok นะครูพักบ้านครูเนี่ยอยู่ชายแดน ไม่ใช่ชายแดน เออชายเขาเรียกชายขอบระหว่างสมุทรปราการกับกรุงเทพประมาณนั้น an der Grenze แต่ว่าจริง ๆ แล้วคือDas Haus befindet sich in สมุทรปราการอยู่ในสมุทรปราการใส่ถุงพลาสติกแช่เย็นไว้ครับ จริงเหรอ แล้วมันจะอร่อยเหรอ Im Kühlschrank aufbewahren อ่ะได้อีกหนึ่งคำคือว่า aufbewahren แปลว่าเก็บ จะเก็บกล้วยไว้ยังไงดีนะครับตอนที่หาคำว่า Bündel อยู่ๆก็ได้คำว่ามีคำแนะนำว่าภาษา Deutsch เนาะบอกว่า man sollte die Bananen so aufbewahren เราควรที่จะเก็บกล้วยเอาไว้ so ก็คือเช่นนี้ แล้วก็ Komma dass sie ก็คือกล้วยเนาะ sie frisch bleiben ฮะประโยคนี้ฟังช้าๆอีกรอบนึงนะ man sollte die Bananen so aufbewahren วันนี้ได้คำว่าเก็บนะ เก็บของ เก็บกับข้าว เก็บอาหารเนี่ยเรียกว่า aufbewahren อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่กินได้ก็ได้ ใช้คำนี้ได้เหมือนกันคือ aufbewahren นะ man sollte die Bananen so aufbewahren, Komma, dass sie immer frisch frisch คือ fresh คือสดนะ bleiben bleiben คือ stay ก็คือบอกว่าควรจะเก็บกล้วยให้มันแบบว่า ให้มีอากาศถ่ายเทประมาณนี้ให้มันสดใหม่อยู่เสมอ แต่อันนี้ได้อีกคำแนะนำหนึ่งคือให้ใส่ถุงเหรอ ใส่ถุงแล้วไปแช่ตู้เย็นเหรอ ช่อง freeze หรือว่าช่องธรรมดา ใช่ค่ะ ปอกเปลือกเข้าตู้เย็นแช่แข็งเอามาปั่นจะอร่อยเหมือนกินเกล็ดน้ำแข็ง Wirklich? Wirklich? Das ist eine gute Empfehlung. Okay, ich würde das so machen. จะลองทำดูนะ มีคนบอกว่าให้ลองทำอะไรนะ ปอกเปลือกอ่าฮะแน่นอน แล้วเอาเข้าตู้เย็น แช่แข็งเอาไว้ใช่ไหมโซแล้วเอามาปั่น ปั่นกับเครื่องปั่นใช่ไหมครับเหมือนเกล็ดน้ำแข็ง ช่องธรรมดา โอเค แช่ช่องธรรมดา ฉีกให้ติดก้านค่ะ ห่อเก็บทีละลูก แช่ตู้เย็น จริงๆอะครูง่ายสุดครูว่าจะเอาไปให้เพื่อนบ้าน Ich gebe zu meinem Nachbarn ครูจะเก็บไว้แค่สัก ein Bündel อีก fünf Bündel ครูก็ว่าจะเอาไปแจกจ่าย แต่ว่าไม่รู้เขาจะกินกันหรือเปล่าคนกรุงเทพ คนสมุทรปราการ แต่ให้ไปก่อนก็น่าจะดีเนาะดีว่าไหมเพราะถ้าเราเก็บไว้เองมันไม่ทันแน่นอนอะถ้าช่อง freeze ออกมาปลาหัวมา <laughs> Alles klar โอเค มีคำแนะนำอีกหนึ่งไหม Gibt es noch andere Empfehlungen? พี่แพทบอกว่า am besten wird das Bündel sehr gut ใช้คำว่า das Bündel mit Schnur แล้วก็แขวนเอาไว้อย่างนี้ und in die Raumtemperatur hängen lassen โอเค hängen lassen ก็จริงนะ เคยเห็นในร้านเขาก็ใช้เชือกแล้วก็แขวนไว้อย่างนี้ จริง เพราะถ้าวางนี่เห็นไหมตรงนี้มันเริ่มช้ำแล้วเพราะวางมันโดนกดทับเหมือนคล้ายๆคนโดนเป็นแผลกดทับนะ ดีค่ะ คุณแก่ชอบเอาไปไหว้พระทำกล้วยตาก โอ้โหทำไม่เป็น ให้เอาไปแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ เวลาเขามีเขาก็จะเอามาแจกเราครูก็คิดอย่างนั้นแหละ <laughs> แต่กลัวว่าเขาจะไม่กินนะสิ แต่ให้ไปก่อน เดี๋ยวว่าจะให้เพื่อนบ้านไปทำกล้วยตากเลย ราดน้ำผึ้งโอ้โห แต่ละอย่างแต่ละอย่างเนาะสั่งเอาน่าจะกินง่ายกว่านะ <laughs> Also อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่รู้จะสอนอะไรแล้ว Bündel das Bündel พหูพจน์ลืมบอกไปพหูพจน์ก็ไม่ต้องเติมอะไรคำนี้ das Bündel die Bündel เหมือนกันเลย ออกเสียงเป็น u นะครับรูปปาก เกร็งรูปปากให้เป็นสระอูมแล้วไว้ก่อนเลย u Bündel Bündel คือความหมายมันเหมือนเป็นมัดอะเหมือนฟางเอามามัดเป็นก้อนอย่างเงี้ยเป็นเขาเรียกอะไร เอาหญ้ามามัดให้เป็นเขาเรียกอะไร เป็น Bündel ภาษาไทยเรียกว่าอะไรเป็นก้อนๆเหรอ ก็ได้ ไม่จำเป็นเฉพาะกล้วยอย่างเดียวนะคำนี้ Bündel พาเข้าวัดค่ะบวชชี <laughs> เอากล้วยไปบวชชี เดี๋ยวที่ครูจะลองครูว่าจะลองแช่ช่อง freeze นะ ลองดูหนึ่งอัน แล้วก็ที่มีคนแนะนำว่าปอกเปลือก แล้วใส่ช่อง freeze ก็จะลองดู กระจุกเป็นกระจุกก็ได้ใช่ So vielen Dank. In Deutschland kann man Bananen Bäume pflanzen kann man สามารถไหมที่เยอรมันเคยเห็นคนปลูกกล้วยไหม im Freien นะที่โล่งแจ้งนะไม่ใช่แบบเอาในที่แบบไม่ใช่ในที่แบบว่า Gewächshaus นะไม่ใช่เป็นที่เขาเรียกอะไร Gewächshaus โรงเพาะปลูกอันนั้นไม่เอานะเอาแบบ im Freien มีไหม กล้วยอบไมโครเวฟ Vielen Dank สวัสดีขอบคุณมากสิ่งของหายากบอกว่ากล้วยอบไมโครเวฟ Komm zu mir und mach das für mich บอกว่าให้มาหาครูดีกว่าแล้วมาทำให้ครูกิน Das ist meine Schwester พี่สาวกูเอง So vielen Dank บอกแม่ด้วยว่าขอบคุณมากๆแต่ก็บอกไปแล้วแหละห้องกระจกใช่ห้องเขาเรียกอะไรนะห้อง มันจะมีคำหนึ่งตอนสมัยเรียนวิทย์ ห้องอะไรนะ เวลาปลูก คล้ายๆ Amazon House อะไรเงี้ย ห้อง Ich habe vergessen เคยเห็นค่ะที่เยอรมันปลูกในสวนแล้วหน้าหนาวมันจะได้เหรอ มันสามารถที่จะรอดได้เหรอหน้าหนาว แต่ถ้าที่รู้นะที่สมัยกูเรียนเรือนกระจกใช่แล้ว Vielen Dank พี่เพชรเรือนเพาะชำเรือนกระจกเรือนกระจก also เท่าที่เห็นนะเขาก็จะนำเข้ามาจากบราซิเลียนนะมาจาก บราซิลเนี่ยส่วนใหญ่ Mangos แล้วก็ Bananen ส่วนใหญ่ก็เอามาจากบราซิลปั่นใส่ช่อง freeze ปั่นก่อนเหรอ เป็นไอติมกล้วยอันนี้เคยเห็น Meine Schwester hat so empfohlen พี่สาวกูแนะนำว่าให้เอาไปปั่นก่อนแล้วใส่ช่อง freeze อันเนี้ย das habe ich gesehen กูเคยเห็นแล้ว เพราะว่า sie hat das sehr oft gemacht als wir noch klein sind ne klein sindไม่ได้ als wir noch klein waren ตอนที่พวกเราเด็กๆเนี่ยครูเห็นพี่สาวทำประจำ ชอบกินอะไรแปลกๆนะ ปั่นแล้วก็ไปแช่ในตู้เย็นแล้วก็เอามากินเป็นไอติม น่าสนน่าสน also นานแล้ว เพราะฉะนั้นเสร็จเรียบร้อยภารกิจในการสอนคำว่า Bündel นะเสร็จเรียบร้อย วางแล้วนะ หรือยังอยากดูกล้วยหรือจะดูหน้าครูดีกว่า also Vielen Dank für das Mitmachen ขอบคุณมากเลยทุกคนที่มาเป็นเพื่อนกันแก้เหงาได้เยอะเลยเก็บทานครั้งเดียวแจกทานตลอดชาติ อ๋อ แหมคำคมนะครับพี่แพททานคือรับประทานแล้วก็ทานก็คือแบบว่า geben ก็ได้ด้วยสุดยอดซุปเปอร์ ทำกล้วยอบมันทำยากอ่ะ น่าจะเป็นพันธุ์ที่ทนหนาวค่ะอ๋อใช่นะคุณอนันตราหน้าหนาวเขาตัดใบแล้วก็ งอกใหม่เห็นแถวบ้านค่ะโอเคเป็นความรู้ใหม่ Vielen Dank für deine Information. Es wird bald regnen. Wo das bitte? Wo ist das bitte? Wo wird es bald regnen bitte? In Deutschland oder in Thailand? คุณ เครืองพงสุขแก้ว ได้ยินเสียงนกไหม Also ต้นข้างหลังเนี่ยมันจะมีอีกต้นหนึ่งนะเดี๋ยวค่อยบอกวันหลังวันนั้นไป pflücken ก็คือไปเก็บมาเป็นต้นเขาเรียกอะไรนะ ม่อนอะ ลูกม่อนอะมอนเบอรี่อะ Es wird bald regnen in Thailand oder? เก็บให้ดูอันนึงไหม เมื่อกี้เก็บกินไปหนึ่งลูก เอามาจากเชียงใหม่เราไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยดูวันหลัง Vielen Dank.
Schönen Tag noch. Schönen restlichen Tag noch für euch alle นะครับ So ที่เยอรมันหรือว่าที่ยุโรปก็น่าจะเพิ่งตื่นกันเนาะน่าจะเพิ่งตื่นกัน In Thailand es ist schon heiß, sehr warm. เครื่องปรุงค่ะแถวแถวปิ่นเกล้าอ๋อใช่ใช่ใช่ ปิ่นเกล้าฝนจะตกเหรอ Also เห็นไหมสุดยอดเนาะ มีอินเทอร์เน็ตนี่ดีดี อยู่กันคนละที่ก็คุยกันได้ อยู่กันคนละที่ก็มายืนหน้ามือถือแล้วก็พูดอยู่คนเดียวได้ก็ดีเหมือนกัน <laughs> Also ลากันมาก่อนครับวันนี้ Vielen Dank, auf Wiedersehen, tschüss สวัสดีครับ